เขาจะไปเก็บเต็นท์เขาเก็บเครื่องเครื่องนอน นี่บรรยากาศเต็นท์ของเขื่อนภูมิพล
นี่ครับนี่ครับทีมงานครับ
สถานที่ตั้งแคมป์
แม่
อากาศดีสวยงาม
วางไว้เถอะเดี๋ยวพี่ดิวเขาก็กินหนูไม่กิน
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ หนูอะ
ไม่อะไรหนูกิน พี่ดิวเขากิน
นี่เห็นลูกยายหยิกเดินมา สาวยายหยิกเดินมา
กินด้วยกันเลยทาน
บรรยากาศเต็นท์
มื้อเช้ากาแฟแล้วก็ข้าวต้ม
โดยรอบเมื่อคืนน่าจะประมาณ
ตามสันดานครับ
ห้าสิบเต็นท์ได้โดยประมาณบรรยากาศโดยรอบแคมปิ้งเขื่อนภูมิพล สวยงามร่มรื่น หมุนสามร้อยหกสิบองศา ชมตอนนี้ปานชนกก็เริ่มภารกิจอร่อยอร่อย บางส่วนก็เริ่มเก็บของแล้วที่เห็นที่สนามหญ้าโล่งๆเขาแล้วก็เก็บของไม่รู้เขาย้ายไป
เฮ้ยปัญญากิน มาม่าแห้ง
น้ำเดือดแล้วเอาไปเทนะ
ไหน เผอิญไม่ได้ไปถามเขา
ปิดอะไรให้มันเลย ต้องปิดไว้ก่อนเนี่ย
ขณะนี้ เป็นเขื่อนที่ รองรับการปล่อยน้ำจากเขื่อนภูมิพลอีกที เพื่อชะลอน้ำ เมื่อคืนนี้ น้ำจะแห้งเลย เพราะว่าหยุดการเข้าใจว่าน่าจะหยุดการปั่นไฟฟ้าน้ำเลยนอน สายๆวันนี้ก็ เปิดน้ำอีกทีหนึ่งน้ำก็เป็นฟองฟู่อย่างที่เห็น ผมพัก อ อยู่ข้างๆนี่แหละริมตลิ่งบรรยากาศสวยงาม เดี๋ยวสักครู่ก็จะขึ้นบนสันเขื่อนภูมิพล